สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมค่ะ เจอกันค่ะกับช่วงสายๆนะของวันนี้วันศุกร์นะคะ วันนี้วันศุกร์ก็เป็นวันสุดสัปดาห์แล้วเนาะพรุ่งนี้ก็หยุดอีก3 วันนะคะ เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ วันจันทร์เป็นวันนักขัตฤกษ์อีกวันหนึ่งเนาะก็หยุดยาวๆกันเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ฝนหยุดแล้วนะคะจังหวัดแพร่เนาะฝนหยุดตกแล้วค่ะ แต่ว่าน้ำก็ยัง <laughs> ท่วมเอ่ออยู่ในเมืองนะคะ ฝนหยุดแล้วอากาศค่อนข้างดีนะคะ วันนี้ก็อากาศแจ่มใสค่ะแดดออกตั้งแต่เช้าเลยนะคะแม่ค้าวันนี้แม่ค้ามีมีดนะคะ วันนี้มีมีดมาพี่ให้วันนี้มีมีดมาให้พี่ๆได้ชมกันทั้งหมด6เล่มนะคะเขาเป็นมีดฟันไม้นะคะ แล้วก็มีปลาลัง1เล่ม แล้วก็มีดาบ1เล่มนะคะ เดี๋ยวมาดู มีดเหน็บก่อนเนาะชุดนี้เป็นมีดเหน็บ4เล่มนะคะ มีดเหน็บทรงนี้เขาจะเป็นมาดูเล่มที่1เนาะ มีดเหน็บทรงนี้นะคะเขาจะเป็นเหน็บภาคกลางนะคะ ที่หลังโค้งนิดๆนะคะ แล้วก็ท้องหย่อนๆท้องอ้วนๆหย่อนๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าทรงนี้เขาจะเน้นฟันไม้นะคะ ตรงนี้ ท้องอ้วนน้ำหนักเขาจะอยู่ตรงปลายนะคะ เวลาเราฟันไม้ตรงนี้ก็จะกินเนื้อไม้ดีค่ะ ทรงนี้นะคะ กินเนื้อไม้ดีนะคะ เพราะว่าท้องเขาอ้วนๆนะคะ แล้วก็หนักปลายนะคะ เล่มนี้เล่มที่1ค่ะ กว้าง 2.3 ยาว 11.2 สัน 6 มิลน้ำหนัก 580 กรัมนะคะ ด้ามจับ 8 นิ้วคอเหล็กค่ะ 580 กรัมนะคะ เล่มที่1 1ถึง4นะคะเขาเป็นเหล็กสปริงเร่งแท็กรถแท็กเตอร์เนาะที่แม่ค้ายังมีอยู่นะคะแม่ค้าให้ราคาเล่ม1ถึงเล่ม4นะคะ เล่มละ800 บาทค่ะ ต่อไปเล่มที่2เหน็บเล่มที่2นะคะ กว้าง 2.2 ยาว 11.6 ค่ะ สัน 6.5 มิลนะคะ สัน 6.5 มิลน้ำหนัก 580 กรัมค่ะ ถ้าพี่ๆชอบทรงนี้นะคะ เป็นทรงเหน็บภาคกลางเนาะท้องเขาจะอ้วนๆนิดนึงนะคะ ไม่เหมือนเหน็บภาคเหนือนะคะเหน็บภาคเหนือจะเป็น หลังค่อนข้างตรงนะคะ แล้วก็ท้องไม่หย่อนมากนะคะ ก็แล้วแต่พี่ๆท่านไหนชอบทรงไหนเนาะ เล่มที่2นะคะ เล่มที่2ค่ะ1 2 3 4เล่มละ800 บาทนะคะ ต่อไปเล่มที่3นะคะ เล่มนี้ลืมวัดเนาะเล่มนี้ กว้าง 2.5 ค่ะ ยาว 12.2 สัน 6 มิลเล่มนี้น้ำหนัก600 กรัมนะคะ เล่มนี้น้ำหนัก600 กรัมค่ะ1ถึง4เป็นเหล็กสปริงรถแท็กเตอร์นะคะแม่ค้าให้ราคาเล่มละ800 บาทนะคะ จากปกตินะคะเคยขายอยู่ที่900 บาทนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ เน้นฟันไม้เป็นหลักนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเหน็บใหญ่น้ำหนักเยอะนะคะ ทรงเขาใหญ่เนาะ ต่อไปเล่มที่4เล่มนี้ค่ะ กว้าง 2.3 ยาว 12.3 สัน 6.5 มิล น้ำหนัก650 กรัมนะคะ1ถึง4เนาะ แล้วแต่พี่ๆท่านไหนชอบแบบไหนนะคะ1ถึง4เป็นเหล็กสปริงนะคะ ทุกเล่มมีฝัก PVC ให้นะคะจัดส่งฟรีทั่วไทยปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ ต่อไปเล่มที่5เล่มที่5เขาจะเป็นปาลังนะคะปาลังเหล็กรางรถไฟค่ะปาลังรู้สึกว่าจะเหลือเล่มนี้เล่มสุดท้ายนะคะเล่มสุดท้ายหมดร้านแล้วค่ะเดี๋ยวชุดใหม่ต้องให้ช่างเขาทำใหม่นะคะชุดนี้เหลือเล่มนี้เล่มเดียวค่ะเล่มสุดท้ายนะคะเป็นปาลังที่ทำมาจากเหล็กรางรถไฟค่ะเล่มนี้ใหญ่มากกว้าง 2.2 ยาว 13.2 ค่ะ สัน 8.5 มิลเลยนะคะ สันเนี่ยสัน 8.5 มิลกับเกือบ 9 มิลเนาะเล่มเนี้ย น้ำหนักเล่มนี้700 กรัมนะคะ700 กรัม เล่มใหญ่มากเล่ม13 นิ้วกว่าๆนะคะสัน 8.5 มิลด้ามของเขาจะเป็นด้ามเรียวเล็กแบบนี้นะคะที่เป็นด้าม9 นิ้วนะคะสามารถกำ2มือแบบนี้ได้นะคะเวลาฟันไม้เนาะ เวลาฟันไม้กำ2มือได้นะคะเพราะว่าเขาเป็นด้ามยาวนะคะด้าม9 นิ้วค่ะ เหล็กรางรถไฟเล่มนี้นะคะปกติ700 กรัมนะคะแม่ค้าขายอยู่ 1,000 บาทนะคะชุดนี้เหลือเล่มเดียวค่ะเล่มนี้แม่ค้าให้ราคา900 บาทนะคะ900 บาทเล่มนี้ค่ะปลารางรถไฟนะคะ เหลือเล่มสุดท้ายแล้วค่ะเดี๋ยวต้องให้ช่างทำใหม่ทั้งหมดนะคะเพราะว่า ไม่มีละทรงนี้ไม่มีละ ต่อไปเล่มที่6เล่มสุดท้ายค่ะเล่มเนี้ย เป็นดาบเหล็กสปริงรถไฟที่ ยังมีอยู่นะคะเหล็กสปริงรถไฟแม่ค้าก็ไม่มีมานานแล้วเนาะแม่ค้าทำดาบมา10 กว่าเล่มนะคะแล้วก็ เขาเหลืออยู่3เล่มเนาะแต่แม่ค้าเอามาให้ดูเล่มนี้เล่มเดียวนะคะเล่มนี้ค่ะกว้าง 1.5 ยาว 16 นิ้วค่ะสัน 6 มิลนะคะ สัน 6 มิลน้ำหนัก580 กรัมค่ะ580 กรัมด้ามจับ9 นิ้วนะคะเป็นด้ามดาบแบบนี้เนาะ เหล็กสปริงรถไฟก็เป็นเหล็กที่ค่อนข้างหายากนะคะนานๆจะได้มาทีหนึ่งนะคะก็แถวนี้ไม่ค่อยมีที่ไหนเนาะเหล็กสปริงรถไฟนะคะเป็นเหล็กค่อนข้างดีอย่างหนึ่งเลยค่ะ แม่ค้านำมาทำดาบทั้งหมดนะคะก็เหลือ รู้สึกว่าเหลือ3เล่มสุดท้ายนะคะก็ไม่น่าจะมีแล้วนะคะสำหรับเหล็กสปริงรถไฟแบบนี้เนาะ เล่มนี้นะคะปกติก็ขายอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ แต่เล่มนี้แม่ค้าให้ราคา 1,400 บาทพร้อมฝักพร้อมส่งนะคะแล้วแต่พี่ๆ ชอบเล่มไหนนะคะวันนี้มีทั้งหมด6เล่มค่ะถ้าพี่ๆสนใจก็ทักมาค่ะที่เบอร์ 062-950-7582 ค่ะเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยค่ะเพื่อนๆขอดูรูปชัดๆอีกทีในไลน์ได้นะคะวันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ